การปฏิบัตินะไม่ใช่เรื่องยากนะ มันคือการเรียนรู้ ความจริง ของร่างกายจิตใจของเรา มันรวมกันเป็นชีวิตเรานั่นเอง ถ้าเราเรียนรู้ความจริงของกายของใจได้แล้วเนี่ยต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายอะไรจะเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ยเราจะไม่ทุกข์หรอก เพราะจิตใจมันจะยอมรับความจริงได้เพราะเราเรียนดูกายนะเพื่อให้เห็นความจริงของร่างกาย ดูจิตใจก็เพื่อให้เห็นความจริงของจิตใจ อย่างความจริงของร่างกายเราต้องแก่ต้องเจ็บไข้ต้องตายนะอันนี้เป็นความจริงหนีไม่พ้น ถ้าเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้เวลาเราแก่เราจะไม่กลุ้มใจ เวลาเราเจ็บไข้จะรู้สึกว่ามันธรรมดานะ เวลาจะตายมันก็ธรรมดา การปฏิบัตินั้นเราไม่ได้แข่งกับคนอื่น นะ เราปฏิบัตินะเพื่อเรียนรู้ตัวเองเท่านั้นเอง คนอื่นเขา ถามหลวงพ่อเราฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ต้องตกใจนะธรรมะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว ขอเราแค่ให้สติดีขึ้น รู้เท่าทันสภาวะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกได้เร็วจิตใจไหลไปรู้สึกได้เร็วขึ้น แค่นี้ก็ดีแล้ว นะแล้วจิตใจอยู่กับตัวเองจิตไม่หลงเตลิดเปิดเปิงไป แล้วจิตที่อยู่กับตัวเองก็อยู่โดยไม่ได้บังคับอย่างนี้ก็ดีแล้ว นะ หรือเห็นกายมันทำงานไม่ใช่เราทำงานเห็นจิตมันทำงานไม่ใช่ตัวเราทำงาน นะอย่างนี้ก็ดี นะดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทางใครทางมันแต่ละคนไม่เท่ากัน งั้นแต่ละคน ฟังของคนอื่นนะบางทีรู้สึกทำไมเราไม่รู้อย่างเขาไม่จำเป็นต้องรู้อย่างเขาเรารู้อย่างที่เรารู้ แล้วเรียนรู้จากสิ่งที่เรามีนะ เรียนรู้จากสิ่งที่เรามีต่อยอดของตัวเองก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งมันเหมือนเราจะขึ้นภูเขา ภูเขาลูกนี้ขึ้นได้รอบทิศทางนะ ไม่ใช่ภูเขานี้ขึ้นได้ทางเดียว แต่ว่าเมื่อใดที่เราขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วเราหันดูรอบตัว เราจะรู้ว่าทางขึ้นเขานี้เต็มไปหมดเลยมีทางขึ้นเยอะแยะเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่มีวิธีของเราเท่านั้นที่ถูก นะแต่ละคนมีวิธีที่ตัวเองถนัด บางคนขึ้นเขาชอบขึ้นง่ายๆนั่งรถขึ้นไปหรือนั่งรถกระเช้าขึ้นไป บางคนนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป บางคนชอบไต่หน้าผาทางดีๆมีให้เดินก็ไม่ชอบชอบไต่ชันๆรู้สึกสนุกนะเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนไต่แล้วก็ไปนอนพักอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวค่อยไต่ต่ออย่างนี้คือพวกทำสมาธินะ เจริญปัญญาไปถึงจุดหนึ่งก็หยุดพักเดี๋ยวก็ไปต่ออีกบางคนพักนานเลยไม่ไปไหนเลยเพื่อนขึ้นยอดเขาไปหมดแล้วตัวเองอยู่เชิงเขาอยู่นะ พวกนี้ไม่เอาไหนนะถ้าพักก็อย่าพักนานแต่ต้องพักเหมือนกัน นะไม่ใช่ภาวนารวดเลยไม่ให้จิตพักจิตจะเหนื่อยเกินไป เวลาจะให้จิตพักก็มาอยู่กับพุทโธมาอยู่กับลมหายใจไปนะ สบายๆ กรรมฐานนั้นทางใครทางมัน นะ เราฝึกตัวเราเองเราไม่ได้แข่งกับคนอื่น นะ บางคน บารมีเยอะเขาทำแล้วเขาได้ผลเร็ว ทำไมเขาบารมีเยอะเพราะเขาเคยทำมาก่อนนะเขาสะสมของเขามา ถ้าเรามีต้นทุนน้อยเราก็รีบสะสมของเราวันนี้นะ ขยันทำไปเรื่อยๆอย่างเราเกิดมายากจน เราขยันทำมาหากินรู้จักประหยัดรู้จัก อดออมคบคนที่ดีๆนะไม่ไปก่อหนี้ก่อสินอะไร ถึงวันหนึ่งฐานะเราก็ดีขึ้น นี่ถ้าเราจนแล้วเราก็ยังทำตัวเหลวไหลมันก็จนตลอดเหมือนเราปฏิบัติเหมือนกันเราต้นทุนน้อย เราภาวนาลำบากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ท้อใจเราก็ไม่ภาวนามันก็จนอยู่อย่างนั้นแหละเป็นนักปฏิบัติที่จนในทางธรรมะ นั้นบางคนตอนนี้ลำบากหน่อยนะก็อดทนไป เดี๋ยววันหนึ่งก็รวยขึ้นมาเองนะ พวกเราในภาพรวมดีขึ้นนะ อนุโมทนา กับทีมงานทุกคน
也恭喜所有文化宫的
คนเขาช่วยกันทำงานเยอะแยะเลย
这个班体来帮忙的
แล้วก็ที่สำคัญอนุโมทนากับพวกเราด้วย
最重要是。
พวกเรารักดีพยายามจะพัฒนาตัวเอง ถ้าพวกเราไม่รักดีนะหลวงพ่อสอนให้ตายมันก็ไม่ยอมทำขี้เกียจนะ ขี้เกียจแล้ว ปีหน้ามาเข้าคอร์สอีกบอกไม่เจริญเลยก็สมควรที่ไม่เจริญเพราะไม่ทำ ฟังธรรมะฟังให้ตายก็ไม่เจริญนะต้องปฏิบัติดูของจริงดูกายดูใจของเราไปตอนไหนฟุ้งซ่านทำความสงบเข้ามาสงบแล้วดูกายทำงานดูใจทำงานสลับกันไปอย่างเนี้ย นะพอเหนื่อยแล้วก็ทำความสงบสงบมีแรงแล้วมาดูกายดูใจทำงานอีก นะสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ นะแล้ววันหนึ่งมันจะง่ายวันหนึ่งมันจะถูก คนที่ถูกที่หลวงพ่อชมว่าถูกถูกนะภาวนาไปอีกแล้วจะรู้ว่าไอ้ที่ถูกกว่านี้ยังไม่ถูกจริงหรอก มันมีที่ถูกมากกว่านี้อีก เพราะถ้ามันถูกจริงแท้แล้วมันจะต้องพ้นทุกข์ มันต้องเป็นพระอรหันต์ได้ มันยังมีสิ่งที่เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนตัวเองอีก นะ ก้าวเดินไปวันละก้าวดีกว่าอยู่นิ่งเฉยๆนะค่อยๆไปไม่ต้องรีบวิ่ง รีบวิ่งอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวหัวใจวายซะก่อนไปไม่ถึงปลายทางค่อยๆเดินไป แต่ไม่หยุดนะ ทุกวันขยันภาวนาไปเรื่อยแล้วมันจะดีดีกว่ารีบร้อนภาวนาแล้วก็เลิกซะเหนื่อยแล้วก็ทนไม่ไหวก็เลิกไป อดทน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติคือความอดทนนะ อดทนต่อความขี้เกียจอดทนต่ออารมณ์ต่างๆแต่ไม่ใช่ว่า ทน แบบโง่ๆนะอดทนของเราหมายถึงขี้เกียจภาวนาเราก็ภาวนานะ ต้องขยันภาวนาอดทนอยากได้ผลเร็วๆก็อดทนไม่ต้องอยากได้ผลเร็วๆได้ผลช้าๆก็ได้พระโพธิสัตว์ยังสร้างบารมีตั้งนานเลยกว่าจะบรรลุ ไม่ใช่เป็นพระโพธิสัตว์วันนี้แล้วพรุ่งนี้บรรลุเมื่อไหร่อ่ะ นะ ขนาดพระโพธิสัตว์ยังต้องใช้เวลาเลยเราก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะ